สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิชาพละศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่สาม นำเสนอโดยครูโอ๊ต นายพุทธิพงษ์แสงลุงเพชร ครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในสัปดาห์นี้คุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ หัวข้อมาเล่นเกมกันเถอะ เกมเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายประเภทหนึ่ง ที่ทำให้ผู้เล่นเกิดความสนุกสนาน และฝึกการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย เกมเบตเตอร์เลตเป็นกิจกรรมนันทนาการประเภทหนึ่ง ที่ทำให้เกิดความสนุกสนานเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ที่สามารถใช้ทักษะการเคลื่อนไหวแบบบังคับทิศทางในการสร้างเสริมความแข็งแรง เกมเบตเตอร์เลตเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งในการเรียนวิชาพละศึกษา เป็นการเล่นที่ง่ายมีกฎกติกาไม่ซับซ้อน และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ประโยชน์ในการเล่นเกมมีทั้งหมดเจ็ดข้อ หนึ่ง ส่งเสริมการเคลื่อนไหวของร่างกาย สอง ส่งเสริมทักษะของกีฬาเพื่อเล่นได้อย่างถูกต้อง สาม ส่งเสริมสุขภาพทางร่างกายให้แข็งแรง สี่ ทำให้เกิดความสนุกสนาน ห้า ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ หก พัฒนาร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา เจ็ด ปลูกฝังคุณธรรม ความปลอดภัยขณะเล่นเกมควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎกติกาและคำแนะนำของครูผู้สอน สอง ไม่เล่นเกมที่ผาดโผนอันตรายหรือมีความรุนแรงทำให้ได้รับบาดเจ็บ สาม ตรวจสอบพื้นที่สนามและอุปกรณ์ก่อนการเล่น สี่ อบอุ่นร่างกายก่อนการเล่น ห้า ไม่แกล้งกันขณะเล่นเกม เกมเบตเตอร์เลตที่นักเรียนจะได้เล่น จะเป็นเกมที่ใช้ทักษะการเคลื่อนไหวแบบบังคับทิศทาง มีทั้งหมด แปด เกมดังนี้ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่ง เกมบนบกในน้ำ สอง เกมเหนือใต้ สาม เกมรถโรมัน สี่ เกมรถไฟด่วน ห้า เกมบอลระเบิด หก เกมกระต่ายกระแต เจ็ด เกมบอลมหาสนุก และ แปด เกมกลิ้งบอลอ้อมหลัก เกมแรกคือเกมบนบกในน้ำ เกมนี้ได้ทักษะการกระโดดเท้าคู่ ทิศทางที่เล่นคือซ้ายและขวา วิธีเล่น หนึ่ง ให้ผู้เล่นยืนเป็นแถวตรงเส้นคอยฟังคำสั่ง สอง ครูเป็นผู้ออกคำสั่งว่าบนบกหรือในน้ำ สาม ให้นักเรียนกระโดดเท้าคู่ไปในบริเวณที่ได้รับคำสั่งทันที สี่ ถ้าผู้ใดทำช้าหรือทำผิดถือว่าแพ้ต้องออกจากการเล่น ห้า มีคำสั่งซ้ำกับที่อยู่แล้ว ห้ามผู้เล่นขยับตัวหรือกระโดด ใครขยับตัวแพ้ต้องออกจากการเล่น หก ผู้ที่อยู่ในการเล่นนานที่สุดเป็นคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะ เกมที่สองนะครับคือเกมเหนือใต้ สถานที่เล่นสนามกลางแจ้ง ทักษะที่ได้คือการรับลูกบอล วิธีการเล่น หนึ่ง ให้ผู้เล่นแต่ละทีมยืนเป็นแถวตอน ทุกคนยืนแยกเท้าออกกว้างๆ หัวแถวถือลูกบอล สอง เมื่อได้รับสัญญาณให้คนหัวแถวส่งบอลข้ามศีรษะของตนไปให้คนที่สอง สาม คนที่สองรับลูกบอลแล้วส่งบอลลอดใต้ขาไปให้คนที่สาม สี่ คนที่สามเมื่อรับลูกบอลแล้วส่งข้ามศีรษะไปให้คนที่สี่ ห้า คนที่สี่รับแล้วส่งบอลลอดขา ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้าย หก เมื่อคนสุดท้ายได้รับลูกบอล ให้ถือลูกบอลวิ่งไปยังหัวแถว แล้วทำซ้ำเช่นเดิม เจ็ด ทำเช่นนี้จนครบทุกคน เมื่อทีมใดทำครบเสร็จก่อนเป็นทีมชนะ สัปดาห์หน้าเราจะมาต่อในเรื่องของเกมเบ็ดเตล็ดในส่วนของเกมที่เหลือนะครับ สัปดาห์นี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ